สวัสดีครับพี่น้องบางฝ่ายนี่นะ ดูคนเลยครับ เยอะมาก คนเยอะมากครับ คืนสุดท้าย
ไปถึงว่ากูจะล้วงหัวใจไปมอบรักให้กับลูกสาวกูจะบ้าเลยออกรถเลยดีกว่าออกรถได้แล้ว
นะ เดินไปชมโรงลิเกครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ หนัง ฉายสามจอเต็มไปหมดแล้วครับ มาดูไฟแสงสีข้างในดีกว่าเดี๋ยวไป
ทำบุญผ้าป่า
หาหลวงตา
ไม้มงคลไป ปีนี้ถ้ามีโอกาสได้แจกไม้มงคลให้ท่านได้ศรีสะเกษนะครับทำบุญนะครับจะได้สวยๆจะได้สวยๆรวยๆด้วยนะครับจะได้เฮงๆคนไหนสวยก็ทำเยอะหน่อยคนไหนไม่สวยก็ทำให้มากกว่าคนสวยหน่อยก็จะได้สวยตามเหมือนกันโมทนาสาธุนะครับในกองบุญ
กองหน่วยการขาย
ไม้มงคลนี่ไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับโมทนาสาธุ
ทอง ขายดอกไม้ธูปเทียน
เขาบอกว่าการทำบุญผ้าป่านี่ได้รับแม่นๆนะครับเราโมทนากันเพียงหนึ่งวันอานิสงส์นั้นก็ควรดีใจ ก็ให้เชื้อเชิญเชิญลุงเชิญป้าเชิญตาเชิญยายได้ทำบุญไว้จะได้ไปนิพพานวิมานเมืองทองรออยู่ข้างหน้านะครับเป็นที่พึ่งพาของตัวเราได้ อานิสงส์บุญผ้าป่านี่สุดจะบรรยายนะครับเขาถึงบอกให้เชื้อเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมีโอกาสมาแล้วมาร่วมบุญร่วมกุศลกันก็ขอโมทนาสวัสดีครับพี่ทองเปลว กับพี่ทวีวันนี้พาป้ามาด้วยนะ พามาหน่อยตอนนั้นแกเคยพาเรามาตอนนี้เราต้องพาแกมาแล้ว
เดินชมเรื่อยๆนะครับ
ยังแข็งแรงนะป้าบุญล้อมนะยังแข็งแรงนะครับสวัสดีนะครับยังคิดถึงเหมือนเดิมนะครับ ยังแข็งแรงแปดสิบฝ่าแล้วรุ่นนี้ไม่ใช่น้อยนะ หวานเยอะนะครับ ดูแลกันนะครับลูกหลานก็ดีนะครับป้าก็ใจดีตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ให้แข็งแรงนะครับก็ยังเคารพรักเหมือนเดิมนะครับไม่คิดเป็นอื่นนะครับมีงานมีการก็บอกกล่าวกันนะครับก็ยังให้ความเคารพรักกันเหมือนกันนะครับก็ขอโมทนาสาธุ
ดูแสงสีไปเรื่อยๆนะครับร้านค้าเยอะมาก
อ๋อผ้าป่าไม่ได้มากลางวันก็มากลางคืนก็รับไว้ก่อนหรือไปให้หลวงพี่อุเออไปให้หลวงพี่อุที่โนนก็ได้
นี่ฮะโรงลิเก
เออเอาไปที่วิหารก็ได้ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเออ
เกแสงสี
อ๋อเอาไปเลยมีมีเยอะนะครับเหรียญหลวงปู่
ได้
ใครอยากได้บอกเออ
<coughs>
เออเอาไปเอาไป
ถ่ายหลวงตา
แต่หมอสมเกียรติไม่รู้จะไปแขวนตรงไหนไม่มีตังค่าเลี่ยม ตอนนี้ไม่อยากได้แล้วเหรียญอยากได้ค่าเลี่ยมพระ
แสงสีสวยมาก
ไม่มี ตังเลี่ยมพระเลย มันเยอะไป เหรียญเต็มบ้านเลยแต่ไม่มีที่เลี่ยมเลยต้องไปฝึกเลี่ยมพระอีกแล้ว
เออเกลำถวาย หลวงตาตาดนะ
เออ เออโมทนาสาธุนะพี่ทวีจะได้งานเยอะๆร่ำรวยตอนนี้ก็รับไม่ไหวแล้วบางงาน งานไม่มีที่จะทำแล้วคนไม่พอจะทำงานเยอะจน เอ่อขอให้ร่ำรวยนะครับจะได้มาร่วมบุญกับวัดด่านเงินเลยที่ท่านก็เคยเป็นเจ้าภาพลิเกของทุกๆปีที่ผ่านมาส่วนเจ้าภาพทองคุณพี่ทวีกับพี่ทองเปลวนี่ท่านก็เคยเป็นเจ้าภาพทองมาให้หลายปีด้วยกันนะก็ขอโมทนาสาธุนะครับเดี๋ยวมีโอกาสปีหน้าฟ้าใหม่ก็ขอเชิญท่านนะ
ชมไปเรื่อยๆนะครับ ลำถวายหลวงตา
มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการ
หลวงตาก็อยู่นี้
เอาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วก็เป็นเจ้าภาพลิเกอีกนะครับ
วันนี้ครบรอบ มรณภาพ
ทองเปลวกับคุณพี่ทวี
เป็นคืนสุดท้าย
ขอเชิญนะครับร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับในค่ำคืนนี้ก็ขอเชิญเชิญบรรดาศรัทธาและสาธุชนทั้งหลาย เพราะว่าเป็นคืนสุดท้ายของงานประจำปีปิดทองของวัดด่านเงินของเรา เป็นงานประจำปีที่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายนั้นให้ความเคารพรักให้ความเคารพนับถือ
ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
องค์หลวงปู่ล้านเพื่อจะได้เสริมสร้างบุญบารมีเสริมสง่าราศีในตัวเองและครอบครัวจะได้อยู่เย็นเป็นสุขคิดสิ่งสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเมื่อท่านเดินออกจากวิหารแล้วนะครับให้เลี้ยวขวา
วันนี้ก็มาไหว้ หลวงตา
เดิน เดินออกจากกองอำนวยการนะครับให้เลี้ยวขวาและเดินตรงไป เมื่อเดินตรงไปแล้วเดี๋ยวก็เจอวิหารหลวงปู่ล้านนะครับเพื่อจะได้กราบนมัสการขอพร หลวงปู่ล้าน เพื่อจะได้เสริมสร้างบุญบารมีเสริมสง่าราศีแก่ตัวเองและครอบครัว
จบพอดี คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับอันนี้รูปหลวงตา
จะได้คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวถ่ายดูอีกรอบ
เอาไม้มงคล ปักได้เลยนะครับ